จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าพ่อเล่าพัฒนา
ครับ
ว่านี่เขาเต็มเต็มเนาะพ่อเนาะ
เขาเต็มเต็มอยู่
เขาเต็มเต็มเขาเต็มเต็มสองเจ็ดพี่น้องนี่ค่ะ อันนี้คือผลงานของพ่อพรมนะคะ เลขที่ออก แปดเก้า สองเจ็ด เลขสี่ตัวเนาะค่ะเนาะเลขสามตัวออกเก้าสองเจ็ดสองตัวล่างออกแปดเก้า
ครับ
อยู่ทั้งพ่อพรมนั่นออกเจ็ดเก้ามันบ่พ่อ
ครับยุพีได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
<laughs> โอ้เขาจะเอาหกตัวเนาะ เพราะว่าหกตัวมันเก้าเจ็ดแปดเก้า
หกตัว
สองเจ็ด
ครับ
โอ้ยมีแต่ มีแต่เจ็ดกับเก้าเอเล่อยู่
ทั้งล่างทั้งบนอยู่เพีย
อืม ดูดเจ็ดกับเก้าสบายเลยเนาะได้กินกอมๆเลย เอาไปต่อเฮาพ่อ
ครับ
ลาวพัฒนาวันที่สิบเนาะ จันทร์ที่สิบ โอเค จ้าพ่อพร้อมแล้วค่ะพ่อค่ะ
ครับ วางแล้วก็จับคู่เลยคือเก่าน่ะ
จ้า โอเค
วันนี้ก็มีเข้าอีก
อืมวันนี้ก็มีเก่าอีกที
เข้าชี้เข้าหาเข้าหกเข้าเจ็ดเข้าแปดไล่ไปเลย
เก้าสี่เก้าห้า นี่เด้อ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดเก้าแปดอีกอยู่บ่พ่อ
ครับ
เก้าแปด
วันนี้ได้รักศูนย์บาท
จ้า
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดศูนย์เก้า
บาทนี้มี หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า
มีเท่านั้นแหละ
นี่เท่านั้นมันพอ
ครับ
มื้อวันจันทร์มื้อวันจันทร์ระวังหยังพอ
เก้ากับห้า
ระวังเก้ากับห้า
มันเป็นมาบ่ ก็งานนะว่างเก้ากับมาอยู่หรอกว่าแถวแล้ว
อืมน้องหัน งวดที่แล้วว่าระวังหยังกันนะฮะ
ว่างเก้ากับสาม
เก้ากับสาม เก้ามา
เขาก็มาแปดเก้า
อ้าว เอาให้ท่านผู้ชมมึง ผู้ลางคนก็สิบ่ทันได้เห็นผลงานพ่อพรมนะเอานี่ค่ะ เข้าสองเจ็ดตรงตรง เน้นตัวใดพ่อ
นั่นเน้นเขาเข้าไปมันก็มีค่าต่อกันหรอว่ามันนั่นก็ได้เนาะ
จ้า
เน้นเขาเข้าไอ้พวกที่มันว่าเขาตัวเน้นจักเทีย ถ้ามันเขาเน้นในจักสามสี่คู่
ค่ะค่ะเอาเน้นล่องมึง
เน้นเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด
เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนี่คือตัวเน้นเนาะพ่อเนาะ
ตัวเน้นจักสิเขาพวกเขาหรอว่า
เอาท่านผู้ชมตัวเน้นจักสิเข้าหรือบ่เข้าพ่อว่า
มีค่าต่อกันกับพวกนั้นก็ได้
นี่ <laughs> สรุปแล้วคือเล่นบัดสุดโต ตัวที่จ้าตัวที่พ่อว่าเน้นกะ
เห็นว่าชุดตัว
สมมุติว่าเคยเล่นห้าบาทก็เล่นสิบบาทซุ่มนี่ แต่ที่เนี่ยสิบคูณสิบโลดก็ดีคือกัน เลือกซื้อคือจังงั้น ผู้ลางคนซื้อก็เฮ็ดบ่ได้เห็นบ่
ครับ
พอเลือกปุ๊บก็บ่ได้ อย่าเอาแต่ตัวเน้นกับท่านผู้ชมค่ะ แอดก็เลือกแต่ตัวเน้นก็บ่ได้หยังคือกัน เพราะฉะนั้นซื้อปูไปเบิดโลด
เอาผมเข้าใจว่ามันจะออกตัวไหนเนาะ
เดี๋ยวก็ได้คือเก่า ค่ะแม่นอยู่พ่อ
หลอกมากเลย มันถืออยู่แต่ว่ามันหัวใจว่าตัวที่ออกมันก็เน้นก็ถือมันละ
จ้าจ้า เอาพ่อขอค่ะ ขออนุญาต
มันก็ออกทุกงวดที่เราว่าเนาะ
แม่นอยู่พ่อแม่นอยู่จันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์อยู่ดอก
ครับ
จ้าขออนุญาตสรุปตัวเลขแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อพรหมประจำมือวันจันทร์ ที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก พ่อพรหมจับคู่ให้เลยมีเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าพอว่าระวังเก้ากับหาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เก้าก็หลายหาก็มีท่านผู้ชมก็พิจารณาเอา ตัวเลขแนวทาง สิรูดไปเลยก็ได้หรือสิเลือกเอาที่พ่อจับคู่ให้ก็ได้แล้วแต่ ความเหมาะสมแล้วแต่ความมักของไผของมันเนาะค่ะเนาะ จ้า ผู้ใดที่เขามาพบมาพ้อคลิปนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดแชร์ไปเพื่อว่าจะได้ให้พี่น้องปองไปเฮามารู้จักตัวเลขแนวทางแม่นๆของพ่อพรหมนำกันเนาะ ได้มีโชคมีลาภนำกัน ทุกจันทร์พุธศุกร์ ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่ สนับสนุนที่ดูแลที่ติดตามช่องมาตลอดนะคะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรม กับสัปดาห์ที่แล้วก็บ่พลาดจักมือจันทร์พุธศุกร์เขาตลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
วันอาทิตย์และวันจันทร์พุธศุกร์หน้าสิเป็นจั่งใดไปติดตามนำกันกับท่านผู้ชมค่ะ เอากดแชร์ออกไปอย่าลืมกดแชร์ออกไปเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะพ่อมีหยังสิเว้ากับ เอฟ ซี แฟนคลับบ่
ครับที่แล้วมา มันก็เขาหรอกแต่ต่อไปเขาว่าเขาก็บ่ฮู้นี่แหละมันก็มันสิหลุดเบิดก็บ่จักมันสิเขา ที่เขาก็บ่จักมันแหละ แต่พิจารณาเบิ่งผู้ที่ซื้อก็ได้ มันเคยเขามันก็สิเขาที่เนาะ
ค่ะ
ถ้าแต่นั้นเขามาดูๆมันก็รู้ได้คือกัน
ค่ะแม่นอยู่
บ่นอนดอกนั่นน่ะพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ก็ซื้อก็ให้ว่าเน้นหมดทุกโตก็ได้วันแต่ว่าก็มีตัวคัดเอาอยู่มันสิเขาบ่เขาก็บ่ฮู้ นั่นล่ะ
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งนั่นล่ะก็มีเท่านั้นล่ะ
ค่ะพ่อ เอาพิจารณามึงกับท่านผู้ชมค่ะ ใส่วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
พ่อบ่มีสี่ตัวสามตัวให้บ่เที่ยวนี้
โอ้ยมันบ่เข้าดอก
<laughs>
ได้ก็ได้เรา จังเจ้าตัวใดมาจับอยู่นี่ล่ะมันก็บ่จักว่าตัวใดล่างตัวใดบนนี่ล่ะ จับนั่นเลย
พิจารณามึงอีกเทื่อนึงที่พ่อ
อืม
เอาท่านผู้ชมค่ะ
พ่อมัน
อันนี้ก็พ่อ
พ่อมันไล่ตา คือจัดไปกับที่ตัวสามตัวก็พ่อมันไล่ตาจะซื้อนี่ไหม
เออ พ่อมันไล่ตาซื่อๆเนาะสันเอาเอาเอาแต่แค่สองตัวมันถือกันต่อกันว่าซั่น
มันพวกเขาเยอะ นั่นสองตัวไงมันเก่งตัว
เออ เอาผู้ใดมักสามตัวสี่ตัวจังไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นแล้วกันเนาะค่ะเนาะ
จับเอาเองก็ได้มักตัวไหนอ่ะ
ค่ะ เออ ค่ะ เอาตัวเลขแนวทางเอาเที่ยวก่อนคันแม่นเฮา จับเก้ามาใส่สองเจ็ด เก้ามาใส่ทุกตัวก็ได้การเด้เพราะว่า หลายท่านหลายคนเพิ่นมักเก้าเนาะแต่ว่าของพ่อให้ระวังเจ็ด
ครับ
มันก็เกือบแล้ว เอาพ่อขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะตัวเลขแนวทาง ทั้งหมดก็สิบสองชุด เน้นไปหกชุดนะคะ คิดว่าตัวเน้นแตกแน่นอนค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ เพราะว่าพ่อพรมเน้นเพิ่ม จากเคยเน้นสองเน้นหกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาบ่แตกแต่มันรู้ไป นี่เฮ่แท้ค่ะท่านผู้ชมค่ะสองทุ่มครึ่งวันจันทร์นะคะสองทุ่มครึ่งเจอกันวันจันทร์นะคะ หลังจากหวยลาวพัฒนาออกแอดจะโทรหาพ่อพรมคือเก่า มีเฮ่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ เอาพ่อคะขอบพระคุณมากค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะเป็นไดตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย
ครับ รัฐบาลไทยก็ตัวเก่านั่นละ
ตัวเก่ามันบ่
ตัวเก่านั่นละก็ซื้อเอาครับเอาหกสามสามหกก็ครับเอา แปดหนึ่งหนึ่งแปดป่วนบ่แม่นดอกว่าได้เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ครับเพิ่มให้นั่นละตัวนั่นละ
ก็เลข ตัวหาหนึ่งที่เลขฝันเนาะ
ตัว ตัวฝันนั่นละหาหนึ่งนั่นละตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
ครับเอาเข้าไปใส่ลักลอยอีกแน่สนุก
ค่ะค่ะ
ถ้ามันมีโชคนะ
ถ้าแนวมีโชคเนาะเอานี่ท่านผู้ชมเอาโชว์ให้มึง หกสามเน้นเน้นๆนะคะ เลขล่างพ่อกับเก้าหนึ่งเน้นเน้นๆเลขฝันเอามาเพิ่มก็คือหาหนึ่ง เลขสามตัวห้าหกสามเก้าหกสาม ตัวอื่นที่บริกล่าวถึงคือตัวร่องนะคะท่านผู้ชมค่ะเอาพิจารณาเมืองโชคหมานไปน้ำกัน อันนี้คือแถมด้วยรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อขาขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ